เอานอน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 พ่อเอกนอนนอนจะได้ เอานอนได้หนึ่งถุงเลย นอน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  นอนนอน เดี๋ยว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  ต้องนอนได้
โอเควันต่อก็ขายไม่ได้
ไปหนักไปหมดเลย
ใครที่ขายของสด
พ่อเอกเอ้ย ไม่อยู่แล้วไปตอนนี้มา
ไป
ไป
ที่คนเดียว จริง
ไม่หันมาทักทายลุงไป
เราต้องไปหา
ทักทายลุงไม่นอนก่อนลุงรู้แต่ทักทายไหม
โอ้ขายได้ครับ
เร็ว หันหน้ามานี่เร็ว
เอา
วันนี้ขายได้สองพันสามขาย
นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อน นอนนอนนอนโอ้ยเป็นไดเป็นได เป็นไดเป็นได โอ้ เอ็นไงผมเป็นควานแล้วผมเป็นควาน โอ้ มามาพ่อมาโอ้ยรักเลยรักเลยครับ โอ้ เนี่ย เอาอันนี้ยอมเลยพ่อ เจ๊ก้อยก็บอกเอาเลยเอาเท่าไหร่ก็เอา เนี่ย แต่ทีนี้กันนะพ่อเอกนะผมเป็นบริบาลยังไง โอ้ย นี่ เป็นไงแม่ก้อยเป็นไงเห็นยังเห็นยัง งานผม คู่เลยเอาเป็นคู่เลย เนี่ย เป็นไงท่านผู้ชม นี่ วิถีควานช้างเอ้เป็นไงเป็นไง <laughs> ผมบอกพ่อเอกนอนได้แล้วนะ
ไปเขาก็บอกว่า คนจับเขาก็บอกว่ามาเหมือนเดิมได้นะ ส่วน
อ๋อแม่ทองกำลังปิ้งไก่
คุณเอาตรงนี้เลยนะเอาตรงที่หน้ากรม
ครับผม เป็นไงแม่ทองเห็นพ่อเอกนอนยัง เอา
วันนี้ขายได้มาสองพันสามขาย ไปร้อยกว่าโล
นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อน นอนนอนนอนโอ้ยเป็นไดเป็นได เป็นไดเป็นได โอ้ เอ็นไงผมเป็นควานแล้วผมเป็นควาน โอ้ มามาพ่อมาโอ้ยรักเลยรักเลยครับ
ให้นะครับจากสองร้อยโล
โอ้ เนี่ย
มาพอมาบวกลบคูณ
เอาอันนี้ยอมเลยพ่อ
ไม่ได้เลย
เจ๊ก้อยก็บอกเอาเลยเอาเท่าไหร่ก็เอา
เออ ไม่ได้อะไรเพราะว่า ไปกับค่า น้ำมันรถไปกับค่าที่ ไปกับค่าของ
เนี่ย แต่เป็นนี่กันนะพ่อเอกนะ
กำไรก็
ผมเป็นบริวารยังไง
ห้าพันหกพันนะ ห้าพันหกพันแต่เป็นค่าแรง เราไม่ได้จ้าง แต่สิ่งที่ทำในในครั้งนั้นนะครับ
โอ้ย
คือ การจับ
นี่
มันบอกเราว่า วันแรกหรือวันสองที่เราขายไม่ได้แล้วก็เราท้อเรายอมแพ้ไปเนี่ย
เป็นไงแม่ก้อยเป็นไงเห็นยังเห็นยัง
คือเพราะ
ผลงานผม
แต่ที่ คือคือคือของเรา ขาดทุนแบบบานเลย มันทำให้เรา ไม่ยอม นี่คือ ไม่ยอมไม่ยอมแพ้ ไม่ยอม
คู่เลยเอาเป็นคู่เลย
เพราะด้วยที่ว่าเราอยู่ในวงการนี้มาเกือบยี่สิบปี ของค้าขาย เราเจอมาที่แปลกทำให้เราต้องเข้มแข็ง เหมือนกับคนมาไม่มาหาเราเราก็ไปหาคน แต่ว่า
เนี่ย เป็นไงท่านผู้ชม นี่ วิถีควานช้างเอ้เป็นไงเป็นไง <laughs> ผมบอกพ่อเอกนอนได้แล้วนะ
ไปเขาก็บอกว่า คนจับเขาบอกว่ามาเหมือนเดิมได้นะ ส่วน
อ๋อแม่ทองกำลังปิ้งไก่
คุณเอาตรงนี้เลยนะเอาตรงที่หน้ากรม
ครับผม เป็นไงแม่ทองเห็นพ่อเอกนอนยัง เอากล้วยอีกใช่ไหม เอาใช่ไหมครับ ดังๆโอเค เอา เอาไว้ทำ
เรามีความสุขใจเข้ามา
เอาเบียร์คุณก็ได้
เป็นสินค้าของเรา แล้วก็
<laughs>
พูดยังไงก็ได้ให้เงินเขาไปอยู่ในกระเป๋าเนาะ นี่คือการขาย ขายของกินเนี่ยขายของกินของกินขาย ของขาย ของกิน ตรงนี้
อ่าทำไงทำไง ทำไงก่อน ครับผม อ่านอนก่อน นอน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  นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนอนถูกต้องครับผมเย้สวย โอ้โอ้ครับผมโอ้ท่าสวยเลยเอาแบบสวยเลย โอ้ครับผม ครับผมโอ้ เห็นไหมคุณผู้ชม เป็นไงรอบดึกรอบดึกใกล้ปีใหม่แล้วฉลองปีใหม่กันแล้วเนี่ยเราพระเอกเนาะ
นั่งบ่อยพ่อพ่อเอกบอกว่านั่งลำบาก
โอ้ นั่งไม่เต็มใช่ไหม โอ้แค่นี้ก็เต็มใจแล้วพระเอกเนาะ ผมครับผม เออวันนี้มีความสุขมากพระเอก นอนได้สบาย อืม เอาคำใหญ่ๆเลยพระเอก เนี่ย
เอาแถวที่สามสิบสองใช่ไหมครับผม เป็นยาวคือว่า คุ้มเสน่หา ถ้าแนะนำคุ้มนะ ชื่อช่องเนี่ยตัดคำว่า at ออกไปก่อน ให้เป็นคุ้มเสน่หา Channel ก็ได้หรือว่าคุ้มเสน่หาพระเอกก็ได้ ไม่ต้องมี at มันเหมือนกับว่า ไม่คือการเป็นช่องเนี่ยหนึ่งเราต้องเราจะมีคนติดตาม สองพันแล้วเนาะ อันนี้ทานโทษนะ อันนี้ด้วยประสบการณ์ที่ที่ทำช่องมานะครับก็ ตัดคำว่า at ออกไปนะครับ ส่วนโลโก้ก็เป็นตัวตนของเราแหละ
อ่าเรียบร้อย ต่อไป อ่าสามถุงแล้ว เดี๋ยวอุ่นตังให้ท่านไม่ก้อยนะ ครับผมขอบคุณครับ ได้แล้วได้แล้วเป็นไงเย่เย่เย่
เห็นเลยว่าเออคุ้มเสน่หาเนี่ยมันเหมือนชื่อเราเลยคุ้มเสน่หา
เออ
เลยทำให้เราเออโอเค คุ้มคือใครคุ้มก็คือผมนี่แหละ ทำคอนเทนต์อะไร
<laughs>
มันเกี่ยวกับการค้นหานะครับ เวลา
นอนโชว์ก่อนดิ นอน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  เอาแบบไม่มีกล้วยดูสิเอา อ่ะพ่อเอกนอน นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อน ครับดูแล้วนอนก่อนดิ
ชื่อช่องนะครับ
นอนนอนลงนอนลง นอนลงก่อนที่ล่ะ
ไม่ได้โอเคนะ
นอนลงก่อน
ให้คนที่เขา
นอนก่อนนอนก่อน
มา
เอานอนเบิ่งเบิ่ง
มาติดตาม
ว่า พ่อเอกนอนลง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 ที่ไหนนอนลงเบิ้ง นอนเบิ้งนอนลง
ชื่อช่องอะไรก็อยู่
นอนเบิ้งกัน
นะ
เอานอนเบิ้งกันเอานอนเบิ้งเอานอนนอนลงนอนลง
มานาแอนมา
โอ้ยเสียกล้วยแล้วกูกันดีไอ้บ่มีกล้วยก็นอนได้แล้วแต่ผู้จำเป็นยังไงตึงตึงโอเคกล้วยเขาอีกแล้ว
ช่องมานา ชื่อช่องจะอยู่ในคำว่า
เดี๋ยวเอามาให้เอามา
มานาภาษาอังกฤษนะมานา M A N มานาภาษาไทยอย่างนี้นะ ก็เลยมองว่ามัน มัน คนหาไม่ได้มันไม่ค่อยสวย แล้วคน คนที่เขาติดตามเขา สนใจ
ฟักทองฟักทอง
บางทีเขาเป็นผู้สูงอายุหรือว่าอะไรต่างเขาไปพิมพ์ M A N A พิมพ์ไม่ได้เลย
ฟักทองถุงหนึ่ง
เขาก็พิมพ์มานา
เอาเป็นสี่ร้อยแล้ว ฟักทองถุงหนึ่ง ไป โอ้คนมวนเนี่ยคนมวนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ภาษาคำว่ามานา
มาแล้วมาแล้ว
มานาภาษาอังกฤษนะ M A N A แล้วก็ N มานาภาษาไทย เป็นมา
อ๋อ
ตั้งแต่เป็นตั้งแต่เราที่เราทำ จนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เลยเป็นมา
เอาช้าๆแล้ว
ส่วนโลโก้สีเขียวเป็นโลโก้สินค้านะครับ ที่ขายในตอนแรกแต่ก่อนออกแบรนด์สินค้า มานาเนี่ย ออกแบบโดย นักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับอบรม อบรมกับเจ้าที่เจ้าที่นะอบรมกับนักศึกษานะครับ กับนักเรียนไปต้องอบรมกับครูอะไรทุกอย่างราชมงคลจันทบุรี นะออกแบบโลโก้สินค้า โลโก้นี้แหละ เป็นโลโก้สินค้า ก็เลยเอามาเป็นโลโก้ช่องปัจจุบันนี้ ส่วน
เย้ผมทำได้แล้วผมทำได้แล้วเย้ เป็นไงเป็นไง
ก็เรียกว่าเป็น
รอเลยวันนี้พระเอกนอนเลยนะ ไม่มีกล้วยก็นอนแสดงว่าพ่อเอกรู้นะ รู้เลยรู้ภาษาเลยอ่ะ
เริ่มเริ่มแกเริ่มหายแล้ว
อ๋อเริ่มหายแล้ว เหลือไปนิดนึงพ่อเอก
อันนี้อันนี้คือสั่งนะเดี๋ยวต่อไปเห็นกล้วยแล้วนอนก่อนเลย
โอ้โห
เออแค่เห็นกล้วยมานี่ไปนอนให้เลย
สวัสดีครับทุกคนเป็นไงเป็นไง มีความสุขเลยนะวันนี้ พ่อเอกบอกให้นอนนอนเลย <laughs> โอ้ยผมนี่สนุกเลย เย่เย่เย่ อยากพ่อเอกแน่นอนโอ้สาธุสาธุ สวัสดีครับ สุจิตาตั้งสรักนะครับ ไม่มีกล้วยพ่อเอกก็นอนนะ นอนแมบเลย <laughs> โอ้แสดงพ่อเอกเริ่มเริ่มหายแล้ว ใครพูดใครบอกก็ทำตามแล้ว ตอนนี้เยี่ยมมากแล้วนะพ่อเอกเนาะสาธุครับพ่อเอก อ่าพ่อเอกสาธุแล้ว ครับผม